เปิดคลิปไหม
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนก็คือวันนี้นะเป็นวันเกิดของควายน้อยของเรานะครับทุกคนเออ
ใครคุยน้อย
โมมีคนเดียวในกลุ่มนั่นแหละมึงคิดว่าใครล่ะ
พี่ยีนนะครับ
คุณคแมร์แบบพวกที่เรียกมันคุณคแมร์แต่มันยังไม่มาหรอกครับทุกคนมาช้าทุกวันนี้แบบเริ่มเลเวลขึ้นเลยเนี้ยเริ่มดงเริ่มดังแล้วเข้ามาไม่ค่อยเข้ามาหรอกก็คือวันนี้มันมันเกิดของยินน้อยแหละทุกคน
พี่กาแฟ เป็นเลเวล ได้ครับ
อืมก็ไม่มีอะไรมากไม่มีเค้กด้วยวันเกิดวันนี้
ไม่มีอะไรเลย
นะครับ มีแต่เมากับเหล้าอย่างเดียววันนี้วันนั้นมันแบบว่ามันมีมันมีคลิปหนึ่งนะมันถ่ายคลิปแบล็กเมย์พวกเราอ่ะทุกคน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
บอกร้องบอกว่าพวกเราไปทำคลิปไปทำงานเราถ่ายแม่งตลอดบอกว่าเราไม่ทำงานเรากินเหล้าวันเดียวแม่งถ่ายไม่นัดด้วยวันนั้นใช่ไหมเออไม่นัดด้วย
ถ่ายอย่างเดียวเลย อยู่ดีก็หยิบกล้องมาถ่ายเลย
เออเราแบบแก้ตัวไม่ทันจริงๆแล้วแบบพูดพูดเอาดีเข้าตัวเองแม่ง
เออ ใช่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 
บอกว่าบอกว่าพวกเราไม่ทำงานตัวเองโคตรควยเลยวันนี้ก็คือแบบว่าคนเยอะมากนะทุกคนไม่รู้ว่ามาจากไหนมาแต่ในป่าในดงนั่นแหละผู้แสวผู้สาวหลายคัก
เยอะนะครับ แมนครับ
บอกเลยจูเน่ไปยืนอะไรตรงนั้น
อ้าว
อยากมีสื่ออยากมายี่
มอมเหล้าพี่ยีน
โอเคทุกคน เออเอาง่ายๆ
มอมเหล้าพี่ยีน
เอาง่ายๆ
วันนี้วันนี้จะเอาให้หนักครับทุกคน
เออ
ใช่ ไม่เมาไม่ให้กลับ
เอาง่ายๆคือวันนี้นะทุกคนนะวันเกิดควายน้อยของเราต้องดูสภาพที่มันมองมันเป็นยังไงนะ
ใช่ครับ
พี่จะเอาจูเน่แหละดวลเหล้ากับยีน้อยไปดูกันว่าใครจะคอแข็งกว่ากันแล้วไม่ต้องถามหาปังปอนนะ ไปอุดรทุกคนไปไหนไม่รู้หรอกไปหาเด็ก
ไปหาสาวครับ
ไม่ ไปหาเด็กอยู่อุดรถ้าแบบใครไปเจอปังปอนอยู่อุดรก็แบบรายงานมาเลยเออหรือเด็กคนไหนที่มันไปหาก็แบบ
ใช่ ไปหาสาว
เออมันเอาจะหวังจะบอกน้องว่า
อะไรคนอ่ะ
ไม่ไม่ไปไกลอ่ะถึงอุดรไม่ได้จริงจังนั่นน่ะล่ออย่างเดียวมันล่ออย่างเดียวไอ้ปอนเนี่ยบอกเลย
ล่อ
เด็กๆ เอฟ ซี น้องหนูเลยดูไว้นะ
ได้พี่มา
ในพี่มาเฮียอะไร <laughs> ในไอ้ยินน้อยยินน้อยแบบเอาจริงๆคือเร็วมากที่บอกเลยเลย
ใช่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 
จำวันที่ไปเลยได้ไหม
ได้จำได้จำได้พี่
วันนั้นน่ะมันไปล่อเมียเขานั่นน่ะ
เออ
ทุกวันนี้เมียเมียเขาแบบว่ามั่นเรียบร้อยแล้วแต่งแล้วก็เลยเป็นคนดีถามว่าเว้นเว้นก็ไปวันนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ ดังต๊อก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 
อย่าเผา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 ไม่ดีไม่ดี
สตาร์ทรถไป
เออเดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็นธาตุแท้ของยินน้อยเวลาเมามันเป็นยังไงมันไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่คนคิดหรอก
เละ
เออเพราะว่าแบบคำว่าควายน้อยน่ะมันไม่ได้มาง่ายๆนะไม่ใช่แบบว่าใครจะเรียกก็เรียกเนาะเออ ในกลุ่มเอาในกลุ่มนี้เรียกคนเดียวแค่นั้นแหละจริงๆโอเคทุกคนเดี๋ยวแบบรอยินน้อยมาก่อน
ใช่ครับ
เออไปดูตอนสภาพแบบว่าเมาเหล้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบหื่นกามหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเป็นคนดีนะนี่นะเออไปดูว่าแบบจะรั่วอะไรขนาดนี้ไหมแบบจะลวนลามม่อนหรือเปล่าอะไรเนี่ยเออแฟนเก่า
ไม่ให้ลวน
เออคนลุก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 
ว่าม่อน เออถ้าเกิดว่ายินน้อยเมาเหล้าเลยเงี้ยเงี้ยนทำไงจัดจัดม่อนทำไงทีนี้
โน
โอ
เออ
ไม่เป็นไรหนูเรียกเด็กเอ็นให้
้
อย่ามายุ่ง
เอ้ยเจ๊เจ๊จูนี่ก็มาโอเคทุกคนเดี๋ยวแบบรอยินน้อยมาก่อนเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้สภาพมันจะเป็นยังไงเรารวมหัวกันสามคนนี่แหละไอ้ปอนไม่อยู่ไม่เป็นไรตัดแม่งทิ้งออกไปเลยไอ้เนี่ยเนี่ย
ครับ ตัดทิ้งเลย
เออไม่สำคัญหรอกเห็นแม่งทุกวันนี้เห็น
สาวเห็นสาวดีกว่าทำคลิป
เออเห็นสาวดีกว่าแบบ ไม่สำคัญละโอเคทุกคนเดี๋ยวรอแบบยินน้อยมาก่อนนะครับผม
ครับ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนควายนั้นทุกคนก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยกไป สามสี่โบกแล้วเริ่มตึงกันแหละอันนี้โบก happy birthday นะครับทุกคนนะอันนี้หงนะนี่เป็นปะวะ
ไม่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 ยกไม่ยก
หงนะนี่ไม่ใช่โออิชินะทุกคนนะเอออ่ะเอาง่ายๆถ้ารักคนดูก็ยกถ้าไม่ถ้าไม่รักคนดูแสดงว่าไม่ยกอ่ะ
มันก็รักอยู่แต่ว่าไม่
ถ้ารักมันก็ต้องยกดิเห็นมาม่อนยกให้ดูไหม
มันยังไม่ ยังไม่ถึงคิวผมมันถึงคิวเพื่อนผม
มัน happy birthday พี่เพิ่งลิ้นให้เดี๋ยวเขายกตามคิวอันนี้บวก happy birthday เร็วๆเราจะมีเกมมาให้เล่น
Happy Birthday สามรอบเลยเหรอพี่แม่ง
เออเอามันหลายคนมันก็ hap ทุกคนไงอันนี้สลับของพี่
มันมันมีมันแฮปผมแม่งเยอะจริงๆอะ
โอ้โหรอบนี้โอ้โหเจ็บเจ็บถั่วอย่างดีเลยว่ะ
โอ้พี่ พี่รักผมไหมเอาพี่รักผมไหม
ฮะ กูยกก่อนมึงนะเมื่อกี้
ไอ้ไม่ผมยกก่อนพี่พี่ไปนอนอยู่
ไม่รักไม่รักไม่รัก
พี่ไปนอนอยู่ในห้องอ่ะ
ไม่รักไม่รักไม่รัก
พี่ไม่รักผมเหรอ
เออไม่รัก
ทำไมพูดแบบนี้วะทุกคนรู้ รู้อยู่ว่าถ่ายคลิปบอกอู้ไม่รักกันแล้วอ่ะอยู่นี่ไล่ไล่ผมออกเลยอ่ะไล่ผม
เออ <laughs> ไม่รักเออ ออกไปดิ
ออกเนี่ยพี่
เออแล้ว
ไม่กลับมาแล้ว
อ่ะยกยกยกดีเร็วโอ้ยไอ้ปอนก็ไม่อยู่แล้วไม่มีใครแกล้งแล้วมันเกิดกับมันเต็มที่ไปยกดีเร็วจูนี่มองหน้าแล้วน่ะจูนี่บอกว่าอ่อนจังวะแม่งเนี่ยนี่เหรอนี่เหรอแฟนเก่ามาม่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จูนี่มาจูนี่มายกให้พี่
ของของแพนเค้ก
เร็ว
ทุกวันนี้เริ่มเข้าข้อกันแล้วจูนี่กับมาม่อนน่ะเออจูนี่
พี่ ยกก่อนเดี๋ยวยกตาม
<laughs> จูนี่กับยีนน้อยก็ดอกเอาเร็ว
พี่ยืนยกก่อน
โอ้ยยกให้เขาเบิ้งเนี่ย
ปาดมันไหลพูด
แค่ไหน
โอ้ยมันนิดเดียวนึงหน่อยก็ไอ้บอยพี่น่ะ
เออน้อยกว่าพี่อีก
ปาดปาด
ยกแม่
เพื่อน ตัวรักเขาวะ
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
บอกฮักคนน้ำหน่อยเด้อ
พี่เวียนพี่เวียนรักผมไหม
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
โอ้ทำไมทุกคนไม่รักยินวะ
จังหวะนี้ไม่มีใครรักหรอก ยกผมนี้เสร็จเดี๋ยวพี่รักเลยอะ
โอ
ทำไมต้องรั้กหลังบวกนี้เสร็จ
เร็วๆลีลาแถมไม่ไม่รักคนดวงสิล่ะ
รักคนดูก็รักอยู่
ม่อนดูดิม่อนแม่งไม่ยกเว้ย
ม่อนม่อนมายกให้พี่หน่อยแล้ว ในในความสัมพันธ์เรามันก็แบบจบ
เร็ว
ไม่ไม่ความสัมพันธ์อะไรมาจบไป
ลงไปแล้ว
มันจบแล้ว
แล้วกินเลยพี่กินเลย
มันจบไปแล้วแต่ก็อยาก ส่งท้ายให้ความสัมพันธ์เรามันไปด้วยดีด้วยบวกนี้
โอ้ยเกินไป
แฟนเขาอยู่อยู่มึงอย่าพูดอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ยแฟนก็เรื่องแฟนทีวีผมแฟนเก่าผมมากกว่า มาทีหลังก็ช่างอ่ะ
พอแล้วมองแล้วเริ่มไม่รู้เรื่องแล้วโอ้ยเอาแล้วแต่เด้อแล้วแต่
โอ้ ย
ใกล้
เด้อ
อ่ายก
ไปใกล้ไปใกล้
ยกไป
โอ้ยเขาไม่อยากใกล้ยินมานั่ง
พี่พี่รักผมไหม
บอบอบอ
บ่ยัง
ไม่รักเราไม่เคยรักกันอยู่แล้วไหนๆเราก็แบบกัดกันทุกคลิปอยู่แล้ว
นี่เอาต้มมาไม่ต้มให้ผมกิน
ต้มให้อะไรวันเกิดเขาแดกเหล้ามากินต้ม
ผมกินแต่ต้มกินทุกวันพี่แม่งไม่เข้าใจผม
ไม่เข้าใจที่อะไรกูจะเจ็บท้องไม่หายต้องรู้จักไหมเนี่ย
ไปถามคนไหนคนไหนก็ไม่รักแม่ง
มันจะเกิดได้ไง
ปีหน้าปีหน้าแม่งไม่มาแล้ว
ไม่มาทำไมโอ้ยปีละครั้งเองยกดิโล
พี่รักผมไหมพี่เวียนพี่เวียนม่อนเอาครึ่งหนึ่งอะ ครึ่งครึ่งกับพี่เลยอะ
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ครึ่งไหมครึ่งไหม
โอ้ยแล้วแต่ถ้าเขาขึ้นก็ไม่ว่าอะไร
เออม่อน
ถ้าไม่ยกก็ไม่รัก
เร็ว
อย่าทำ
เอฟซีแค่นั้นแหละ
คนละครึ่งกับพี่
ม่อนนี่คือเค้กของคนดู
เอาจูนี่กับครึ่ง
ไม่พี่ยีนก่อนพี่ยีนก่อน
กับครึ่ง
ไม่อยากรู้ว่า
เค้กของคนดูเค้กของ
ใช่
คืออะไรอ่ะ
เอาจะจ แก้ว
เอาเอาคนละครึ่งแล้ว
ไม่ไม่ได้ไม่ได้วอวอวอ
เอาก็ไหนบอกว่าเขาเขาครึ่งก็ครึ่งไง
สรุป สรุปยินไม่รักเอฟ ซี ใช่ไหมเนี่ย
สรุปคือไม่รัก
ไปไหนเอา
เอฟ ซีง่ายเดี๋ยว
ใช่ไหม
รัก
ต่อไป
รักทุกคน
ไล่หนีหมดเลย
รักทุกคน
รักก็ยก
รักต้องกินค่ะรักต้องกิน
ต้องกินเค้กอ่ะ
รักต้องกิน
เค้กเค้กน้ำอ่ะเค้กเหลว
เออเร็ว
แต่ทุกคนไม่รักยินอ่ะ
โอ้จะมารักที่อะไรบุกแฮปปี้เวลาของพี่พี่ก็กินตลอดมึงไม่ดูเหรอเวลาวันเกิดกูน่ะเวลามันเกิดกูแค่นี้กูยกเออวันเกิดมันยกจน
มันเกิดวันวันก็ยก
ใช่
แบบอ้วกแตกอ่ะยังไม่ว่า
วกแตกวกแตนอ่ะ
เออ
ผมอ้วกแล้วเนี่ย
แม่งแบบไม่ไหวเลยความอยากเป็นยูทูบเบอร์แบบว่า
นี่ไงเดียวเลย
ยูทูบเบอร์เฮียอะไรยูทูบเฮียอะไรต้องดื่มเหล้าด้วยวะแม่งนี่ไม่เข้าใจจริงเลย
แบบว่าสายเกียน มึงไม่เห็นเหรอว่ามันดื่มทุกตัวแหละยูทูบเบอร์น่ะนะ
ยูทูบเบอร์แม่งยังดื่มเหล้าเลยยูทูบเบอร์แม่งเขาดื่มท่อมกันเลย
รู้จักไหม
ขอครึ่งหนึ่งแล้วกัน
ไม่ได้
ไม่ได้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 
ถ้าไม่ถ้าไม่
โอ้โห
รวดเดียวได้พี่ยีนรวดเดียวเลย
ดื่มแบบ โอ้ย
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วห้าพันไปปิดคลิปไปไป
มึงไม่ต้องมาใส่ทุกกูเลย แบ็คเมย์กูรอบหนึ่งแล้วนะนี่มันยังไม่ลงคลิปนี่มึงมาห้าห้าพันเงินซื้อกูไม่ได้หรอก
เอา ไม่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  หมื่นหนึ่ง
เอา
โอเค
เล่นตามเขาก็ละ
โอเคนะโอเคนะ
ไม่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 เฝ้ายกขนาเร็ว
ทีก็ว่าให้กูแม่งทีนี้
โอ้ถ้าไอ้ปอนอยู่บอกเลยมึงอ่ะเละกว่านี้ปอนไปหาเด็กเฉยๆถ้ามันไอ้ปอนถ้ามันไม่เห็นหีดีกว่ามึงอ่ะไม่งั้นอ่ะมันมาให้มึงยกเราแล้ว
อึ๊บ
โอ้
โอ้โหพี่แม่งเมาจริงว่ะ
กินให้เด็กมันดูกินให้เด็กมันดูโอ้ยหน่อเอาเดี๋ยวให้เล่นเกมเอาง่ายๆถ้าเล่นไม่ถูกถ้าเล่นไม่ถูกยก
เออ เออให้เขาเล่นด้วยให้คนอื่นเล่นด้วย
บอบออันนี้
ถ้าเขาเล่นพลาดก็เขาคนละครึ่งกับผมโอเคเปล่าโอเคเปล่า
บออันนี้อันนี้ให้มันให้ อันนี้เราเล่นทีละคนนี้ให้มันเกิดก่อน
โอ้โห มันเกิดอะไร
อ๋อ
อ๋อ อันนี
อะไรวะ
พี่ก็
้
คืออะไรวะ
เลือกแม่งมาแล้วอ่ะพี่แม่งมีเกมแม่ง
ไม่ได้เยอะ
นะมาทุกคนเดี๋ยวพี่อันนี้คือกติกาของพี่เดี๋ยวพี่จัดการเอง
เอ๊ะ
ถ้าเอาง่ายๆถ้ามันแพ้มันต้องยกนะถ้าไม่ยกแม่งตัดขาดกันเลยจริงๆไม่ช่วยเฮียอะไรละ
ไม่ถ้ามันเล่นถูกล่ะ
ฮะถ้าเล่นถูกมันก็ไม่ต้องยกไง
เออยังไงกูก็ไม่ได้
Okay.
มันมันมันก็ไม่ได้ดิ
ยกอ่ะ
มันจะตั้งไว้ยังไงวะ
มันเป็นบทของแฮปปี้ใช่หรอ
ยังไงกูก็ไม่ได้ยกอ่ะ
ใช่มันคือเค้กของคนดูนะ
มันรู้แล้วเนี่ยมันรู้แล้วเนี่ย
อ่าข้างหลังข้างหลังอยู่ไกลกว่า
มันรู้แล้วใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ทุกคนถ้ามันรู้แต่แบบนี้มันไม่ไหว
เอาเอาไม่ไม่เอางี้นะถ้าแบบถ้ามันทำได้บอยยกแทน
วางนี่เครียดแล้วกู
เออ
เอาเกมเกมปลาไอเกม
มันเกิดกูกูยกอ่ะ
ไม่งั้นไม่งั้นเขาจะเพิ่งเล่นไม่งั้นอ่ะ
เออเกมเนี้ยลงมา ให้เล่นอยู่สองคนอ่ะ
สี่เหลี่ยม
ตายแล้วเขาเขาเช็ดสี่เหลี่ยมเจ้าของเฮ็ดสามเหลี่ยม
เราพาทำให้ดูหรอกอ่า
โอ้
ทุกคนมองเห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมสองอันเห็นไหมเป็นสามเหลี่ยมมีสองอันทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นให้มีแบบสามเหลี่ยมสี่อัน
สามอย่างสี่อัน
บูบูสวมแขน
เอามันก็จับก็เป็นแล้ว
โคตรยาก
ไม่ขอให้จับแค่อันเดียวนี่คือเอาเอาฟังกติกามาก่อนกติกาคือ
โอ้ย บูบูสวมแขน
อย่าไปเล่นกับมันก็คือนี่เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมสองอันใช่ไหม
อ๋อ
ได้
ทำยังไงก็ได้ให้มีสามเหลี่ยมสี่อัน
เอา
จับแค่อันเดียวนะถ้าจับแค่แต่ครั้งเดียวมึงยกเลย
ถ้าอยากได้ครั้งเดียวใช่ไหม
อันนี้เลยคือกติกาของมึงเอา
ถ้าตอบไม่ถูกก็ไม่ต้องเฉลยนะ
คือเอาแตะได้อันเดียวจับได้อันเดียว
จับได้ทีเดียวคือพลาดเลยนะ
ให้มีแบบสามเหลี่ยมสี่อันนะ
จากไหนวะ
ให้มีเอ็เอาไงมันมีสี่แล้วก็สามเหลี่ยม
เออโคตรยาก
ไม่ยากไม่ยาก
ตอนนี้มีใครรู้บ้างอยู่ในเนี้ย
อันนี้คือแบบพูดง่ายๆเลยเอา
ต่อ
เออ
เร็วๆคิดนานคิดนานเดี๋ยวมึงได้ยก
ยอมแพ้กินเลยกินค่ะ
เอาให้ นับหนึ่งถึงนับหนึ่งถึงสิบโอเคไหม
หนึ่งสองแจ๊ก็สิบ
จับสองได้ไหม
อ่าจับได้อันเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้เดียว
อันเดียว
พี่เอาพี่พี่ว่ามันมันได้ไหมอ่ะ
Okay.
ได้
ได้
เอาพี่ลอง
ได้
ได้
ทำให้ดูก่อนดิ
ได้
ทำดูเชี่ยอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถ้า
แสดงว่ามันทำไม่ได้
ฟัง ฟังฟังถ้ากูเฉลยปั๊บมึงยกเลยโอเคไหม
โอ้พี่ ทำไม่ได้ไหมผมทำผมทำได้
ทำได้เราทำได้
ทำได้ก็ทำให้ดูก่อน
ทำที่อะไรแม่งมันมันเห็นกฎมันเหี้ยเว้ย
ยกเลยยกเลยงั้นน่ะไม่ต้อง
จับได้อันเดียว
จับได้คือพลาดเลยนะจับจับผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
จับได้อันเดียว
หนึ่งสอง
ตอนกติกาใหม่นะ
โอ้ยเห็นเขาจะได้กินแล้ววะเนี่ย
กติกาคือมันมีสามเหลี่ยมมันมีสามเหลี่ยมอยู่สองอันทำไงก็ได้ให้มีสามเหลี่ยมสี่อันไอ้บอกกติกาถือป่ะน้อง
เถิบเถิบเถิบ
ฮะ
ดูเห็นไหม
ถึงแล้ว
ไอ้บอกกติกาถือป่ะ
โคตรง่ายเลย
ยังไม่ดูอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ยมันมีสามเหลี่ยมสี่อันน่ะ
ขนาดตัวเองยังลังเลกับกติกาตัวเอง
ลังเลเอามันแต่มันก็ยังไม่มั่นใจแต่มันทำได้มันทำได้มันทำได้
โอ้ไม่มั่นใจทำได้ก็ทำให้ดูก่อน
ทำให้ดูมันก็ทำได้ดิวะ
สามอันหรือสี่อัน
กูแม่งเล่นลิ้นทุกวันนี้เลยก็ขึ้นฮะอย่าปากเด้อไปหัวใครรู้ไม่ต้องปากนี่เล่นกับไอ้จีนน้อยคนเดียวเล่นได้แค่ครั้งเดียวเอาเร็วเร็ว
Okay.
ว่ามันยังไงก็ไม่ได้
ได้
คนได้ก็มาทำให้ดูก่อน
ทำดูเหี้ยโอ้แม่งถ้าทำเย็นไม่ได้ยกหรอก
ไม่ถ้าทำแล้วยกไหมถ้าเฉลยแล้ว
ถ้าจับปุ๊บคือไม่ใช่คือยกเลย
จับเวลาดิพี่จับเวลาดิไม่
เอาสามสิบวิสามสิบวิสามสิบวิพอ
นับ ให้เวลาเท่านี้แหละจับมันเดียวคือจับไปเลย
สามเหลี่ยมแบบไม่มีปิดก็ได้ใช่ไหม
ยังไงก็ได้ให้มันมีสามเหลี่ยมสี่อัน
สามเหลี่ยมอ่ะ
ให้มีสามเหลี่ยม
ห้านาทีสองสองนาทีเหรอ
สามสิบวิพอแล้ว
อันนี้สามเหลี่ยมสองทำไงก็ได้ให้มีสามเหลี่ยมสี่
ไม่มีสามเหลี่ยมสี่
Okay.
อันนี้มันมีสามเหลี่ยมสองไหมนี่หนึ่งสองทำไงก็ได้ให้มีสามเหลี่ยม
ยังนะ
ไม่แมน
หนึ่งสองสามสี่เอ้
ไม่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 แมนแมนอันนี้ไม่
เอ้า
เออเฮียอะไร
ไม่ไม่สามเหลี่ยมตรงไหนดูพี่
แส
เอานี่
สี่อันหรือเปล่า
นี่
อะไร
หนึ่งสองสามสี่นี่
เหลี่ยมเฮียอะไรมันไม่ได้หรอก
มันไม่เหลี่ยม
มันบอแมนแล้วจับผิด
สามเหลี่ยมไหมนี่
ไม่ไม่อันนี้แม่งขี้โกง
สองสาม
ไม่ไม่ไม่
สี่
สี่เฮียอะไรมันเป็นสามเหลี่ยมตรงไหนสามเหลี่ยมก็ต้องสี่ตัว
ยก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 
ไหนบอกว่าสามเหลี่ยมยังไงก็ได้ไง
ไม่ได้มันต้องปิดดิ ยก
เอาไหนบอกว่าสามเหลี่ยมแบบไม่มีปิดได้ไหมได้หมด
เอามาไว้เว้นเอาไว้ก่อนยกเร็วยกยกยก
ยกก่อนยกก่อน
ดิพี่
โกงเฮียอะไรยกก่อนยกเราจะเฉลยเอายกก่อนพลาดแล้ว
ยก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 
โอ้เล่นเกมก็แพ้แล้วทำไงก็ไม่ยกแบบนี้ก็ไม่ไหวดิวะเร็วเร็ว
จับตัวไหนออกเพื่อนไอเวนจับเมื่อกี้
เออยังไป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 เออเอาแล้ว
เนี่ยตัวนี้แหละตัวหมาตัวนี้แหละ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เอ้ย เออกว่ากว่าจะยกให้กูได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โมแมนโมแมนโมแมน
เอาเบอร์เบอร์เฉลยเบอร์เฉลยเบอร์เฉลย
อันนี้คือยกแล้วใช่ไหม
เฉลยเฉลย
เรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือยกแล้วต่อไปต้องเฉลยนะ
เฉลยดิ
อันนี้สามอันนี้มันมีสองเหลี่ยมสามนะเอ้ยสามเหลี่ยมสอง
ให้เป็นสี่สามเหลี่ยม
อืมนี่ไง สี่แล้วก็สามเหลี่ยม เอาไฟดับตัว
เหลี่ยม
บอเตะปาก
เปิดมันเตะปาก
สามเหลี่ยมสี่อะไรเลย
นี่แบบแบบผมว่านี่มันก็สามเหลี่ยม
ไม่มึงพลาดไปแล้ว พี่เล่นถูกต้องแล้วนั่นน่ะ
เอาพี่ว่ามันสี่เหลี่ยมแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย
มันมันไม่มีเหลี่ยมข้างบนอ่ะ
อันนั้นฮักเนี่ยนะ
ไม่มี
มันไม่เหลี่ยมมันไม่มีเหลี่ยมอ่ะ
ก็นี่ไงเหลี่ยมไง
ไม่มีเหลี่ยมปิด
หนึ่งสอง
มันโมมีปีดมันไม่เป็นอย่างนี้โอ้ยเศร้าแพ้แล้วก็เศร้าแล้วกว่าจะยกได้ถ้าไม่มีเกมมันไม่ยกเข้ามาน่ะเออ จูเน่ยกยัง
ยกไปแล้ว
ตอนไหน
ยกก่อนที่พี่ออกมาไง
ไม่แต่พี่ดินให้ยกอีกรอบนึงได้ไหม
ก่อนวนวน
ม่อนม่อนจูเน่แม่งเบี้ยวว่ะจูเน่ไม่ยกยกว่ะม่อน ม่อนจูเน่ไม่อยากยกเอาว่ะ
ม่อนก็ยังไม่ยกเลยพี่บอยเขายังไม่กินสักแก้วเลย
เออยกไม่
แล้ว
ยังไม่ยก
เป็นแฟนที่ดีมาก
ดีมาก
เราจะใส่โอ้โหดูดขวดด้วยทุกวันนี้
ติดมาจากพี่บอยค่ะ
โอ้พี่บอยไม่เคยดูดขวดนะเอาบางๆฟองบางฟองยกให้เด็กมันดูอีหลีถ้าเข้าแก๊งบอลถุงมันเป็นอย่างนี้แหละยกให้เด็กมันเบิ้ง
พอดูแต่
ไอ้บอยยังไม่ได้ยกหนูยกไอ้บอยต่อ
พี่บอยยกแล้วแต่กล้องไม่ได้ถ่ายเฉย
ไม่ ไม่จริงไม่มีใครเห็นไม่มี
แต่ทุกวันนี้ไม่มีใครเคารพเลยว่าแม่งแบบ ทำยังไงแม่งไม่ยกให้สักที
หนูกินแล้วหนูจะไปลิ้นให้พี่บอยนะคะ
จริงๆเชื่อพี่ไหมไม่มีใครเห็นจริง
ใช่ไม่มีใครเห็น
แม่งบอกขาควายไม่เห็น
จริง
มั่นเห็นไหมมั่น
ไม่เห็นไม่เห็น
มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวมั่น
เห็นไหม
มั่น
เบียงอย่าว่าอีกแล้ว
มึงเห็นไหมมึงไม่ต้องยก
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้เห็นด้วยกันหมดโอ้ขอให้แม่งตกนรกทั้งหมดเลย
คนเดียวบอกไม่ให้ยกทั้งคนทั้ง
เราซื้อไว้แล้ว
บอกให้ยกเอาไงพี่เอาก่อนพี่
เว้ยมันคือย่านแค่นี้เอาหน้ามาดูดิเก็บท้องแทบตายนี่เป็นเดือน ก็ยังยกไม่ได้เรื่องมากครับอันนี้แม่ง
เก็บอีกสักสองเดือนจะเป็นอะไรไปอ่ะ
ไม่อยากเก็บแล้วทรมาน
เจ็บอยู่แค่สองเดือนได้เดือนเดือนหนักก็ไม่เกิดเจ้าของเหรอ เฮ้ย เฮ้ยพอนะพอนะพอนะ
ขอแห้งเอาอีกไหมพี่เดี๋ยวให้อีกโต ตาสิวะ
ยายานี่ให้เจ้าของนี่ฮะนะ
มาเดี๋ยวดินให้
ไม่ได้เลยพี่
อ๋อ เร็วเร็ว เราจะพาปิดคลิปแล้วเราไปดูตอนได้ยินคุณละนอกคุณละ เออ บอกแล้วว่าจูเน่ร่างทองเป็นยังไงคอทองคำ ร่างทาง
เดี๋ยวพูดหนึ่งเดี๋ยวแบบเนี้ย
อ่ะมันมันมันอ่ะ มันเดี๋ยวไปจ่องมัน
เอาอีกเอาอีกเยอะพี่อ่ะโอ้โห
โอ้ไม่รักแฟนเลยอันนี้น่ะ
เอาอีกเอาอีกกันน่ะ
ยินยินรักมันไหม
ไม่ไม่เยอะ
ยินเอาจริงยินรักมันไหมตอนนี้
ไม่ลงไม่รักอะไรนะ
เอามันยกเร็วเร็วยกให้เด็กมันดูเอา บ้านเราขอถุงคอแข็งใครจะเจอแม่งเจอได้เลยถ้าไอ้ความอยู่นะบอกเลยอ่ะเอามันยกเร็วขายแม่งแกล้งเขาแม่งเลยยกด้วยกันหมดเป็นไงเอาเรื่อง เร็วดิ ยกให้เด็กมันดูเร็ว
กินไปก่อนกินไปก่อน
กิน
เดี๋ยวให้
กินจูเน่ไม่แกล้งแฟนหรอกจูเน่เป็นคนที่น่ารักยกยกเร็วเร็ว มึงอย่าให้พี่บังคับมากเขาจะรู้สึกว่าพี่เป็นคนบังคับน้องแบบกินเหล้ามันไม่น่ารัก เปล่ายกเร็วๆต่อไปพี่ถือเหล้ามาอุ้ยพี่อยากกินเหล้าจังเลยไม่ต้องให้พี่บังคับ
ผมอุตส่าห์เลิกเหล้าเลย
เดี๋ยวเร็วยก
เออคือลีลาเถอะ
เออ ถ้าลีลาอย่างนี้ถ้าลีลาอย่างนี้พี่จีบจูเน่จริงจังนะเนี่ยแบบนี้
เอาตามสบายพี่
เออคนเองนะ โอเค โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเอาไปดูตอนสุดท้ายว่าสภาพยินน้อยควายน้อยของเราจะเป็นตัวยังไงต่อไปนะครับผมไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็คือว่าแบบหายไปหมดทุกคนแล้วไม่เหลือใครแล้วทุกคนแบบสภาพแบบอย่างกังหมดทุกคนนะเออทุกวันนี้ดูอันนี้พี่เอเวนดูดบุดีโก้โชว์สาวอะไรอย่างเงี้ยนิสัยไม่ดีแย่มากไม่ดีนะนี่
โอ้ยผิดคนแล้วผิดคนแล้ว
เดี๋ยวพี่จำได้ไหมที่พี่บอกว่าพี่จะพาไปดูใครอันนี้มันเกิดใครมันเกิดควายน้อยเออพี่ตั้งใจให้พี่แบบคอแข็งที่สุดเพื่อวันนี้เลยที่จะแก้แค้นที่มันทำร้ายพี่เออแบบหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยสำหรับจูนี่มาม่อนคือกลับไปแล้วไปสวีทกันทำอะไรกันก็ไม่รู้แหละเราไม่รู้หรอกถามมาดูสภาพไอ้ควายน้อยดิสภาพมันดูดิเมาไม่เมาทุกคนก็ดูเอาอะ <laughs> ยิ้มเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ยิ้มเหี้ยอะไร
เออ
เมาแม่งไม่รู้เรื่องนอนอย่างเดียวทุกคนดู
มันเจ็บแก้ม
มันเจ็บแก้ม
เจ็บแก้มเหี้ยอะไรด้วยโอ้ยขี้เหล้าไว้ขี้เหล้ามึงกอดไว้ทำไมดูดิดูกอดไว้ด้วยนะ
หมดแล้วยังกอดไว้อยู่
ลีโอลีโอคนเดียวทุกคนรู้ไหมนี่อันนี้ย้อมผมนี่คืออยากเป็นฝรั่งนะทุกคนเชื่อไหมอยากหล่อสไตล์ฝรั่งอะไรเงี้ยพวกพี่สีดำนี่หล่อสไตล์คนไทยหล่อ
โอ้ยหนีไกลดี
ไม่ไม่รอแบบฝรั่งแล้วจริงๆล่ะจริงๆล่ะ
ไม่ไม่ของเรานี่คือหล่อภาษาไทยไงแบบว่าหล่อคนไทยคือหล่อแต่มันสีทองแบบสไตล์ฝรั่งคือหล่อ
อ๋อ อืม
เป็นที่อะไร
ไปไหนก็ไปไปไปโอ้ย
ทุกคนดูดิแม่งไล่อย่างเดียวเลยสภาพนี่แหละดูเอาแบบว่าตัวเองที่เวลาถ่ายคนอื่นเวลาคนอื่นเขาเมาเนี่ยเขาไม่อยากให้ถ่ายเข้าใจไหมมันสภาพไม่ดีมันก็ต้องรักษาภาพลักษณ์กันและกันแล้วทีนี้หมดสภาพนี้กูมาถ่ายมึงรู้สึกยังไงทีนี้
Okay.
โอ้ลบคลิปพี่ แม่งเลยมึงลบคลิปดี
อ่า
มึงถ่ายแม่งในกูเมาเห็นไหมเนี่ย
ทุกวันนี้ขึ้นกูขึ้นมึงแล้ว
ทุกวันนี้ไม่มีพี่แล้วคำว่าพี่หายออกจากใจไปแล้วทุกวันนี้เป็นเพื่อนกันแล้วทุกคนโอ้พูดไม่น่ารักแล้วทุกคนพี่ไม่อยากรักแล้วแหละตอนแรกพี่ก็รักอยู่แหละทุกวันนี้ดูไม่แบบเคารพกันแล้วเป็นไม่ไม่แบบเป็นพี่ชายกันแล้วอ่ะเออ
ปิดคลิปปิดคลิปนอนปิดคลิปแล้ว
ปิดคลิปเฮียอะไรเขาถ่ายไว้ เอฟ ซีดู
โอ้ มึงถ่ายมึงถ่ายสภาพกูนะมึงดูกูดิ
ทุกคนดูนะคลิปนี้นะว่าไอ้ยินอ่ะมันเป็นคนนิสัยยังไงอันนี้คือตอบโจทย์เลยอันนี้คือตอบทุกอย่างแล้วนิสัยอย่างเงี้ยเฮี้ยมากเร็วมากนอนเฮี้ยอะไรอ่ะดูเอาสภาพนะถ้าไม่ถือกล้องขึ้นมาไม่ลุกนะนี่ไม่ลุกมากินเหล้ากูตอนนี้น่ะ
Okay.
ปิดคลิป
ไม่
ปิดคลิปปิดคลิป
ปิดคลิปอะไรอันนี้ถ่ายยังไงให้คนดูดู
ไม่ต้องดูแม่งทุกคนนั่นแหละ มึงดูเหี้ย
<laughs> โอ้โหด่า เอฟ ซี ด้วยโอ้เร็วมากเลยยิน
พี่ยินเปลี่ยน
ตอนนี้มีเราสองคนอยู่ด้วยกันนี่
ยินเปลี่ยนไป
ยินเปลี่ยนไปทุกคนเอาจริงไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกนิสัยแท้เป็นอย่างนี้ถ้าแท้ออกเวลาเมาว่าคนเมาไม่โกหกนะครับนะ
พวกมึงดูเหี้ยอะไรกันนี่ ฮะตอนกูหล่อๆมึงค่อยดูกูอย่างนี้แม่งไม่ได้แล้ว
จะ ทุกคนดูดิพูดกับ เอฟ ซี ไม่น่ารักเลยเนาะทุกคนเนาะพี่บอยรักทุกคนนะ
ไม่ไม่ไม่เสียแซงเสียแซง
แต่ว่าดูพี่เย็นของทุกคนดิพูดไม่น่ารักกูมึงอ่ะไม่น่ารักแบบนี้สมที่พี่บอยเรียกควายน้อยเห็นไหม
ขอโทษครับขอโทษครับ
มึงไม่ต้องขอโทษเลย
ขอโทษ เอฟ ซี ครับ
ขอโทษที่อะไรด่า เอฟ ซี อยู่จะจอดอยู่
มึงจะรับคำขอโทษกูไหม
<laughs> ดูนิสัยดูนิสัยเอาเชี่ยไหมเชี่ยขนาดไหน
พี่ปิดคลิปดิ
ไม่อยากปิดหรอกถ่ายให้คนดูแบบหนำใจก่อน
ถ่ายขี้อะไรวะไอ้นนท์มึงปิดคลิปไอ้นนท์มึงปิดคลิป
ให้คนดูอย่างนี้แหละสภาพที่แท้จริงไม่ใช่ให้เขาดูในด้านที่แบบดีๆให้เขาดูหลายๆด้านเรียนมีสองด้านเสมอ
ลบคลิป ลบคลิปไป
ไม่ปิดครับไม่ปิดไม่ปิดเลย
เออเขาไม่ปิดหรอกอันนี้คือ
ผมตีมันนะ
มึงตีตากล้องกูออกจากแก๊งกูเลย
มันเอาเงินผมไปแล้วมันไม่ปิดคลิป
เอาคืนให้มันอย่าไปเอาร้อยเดียวแหละแค่นี้จิ๊บจิ๊บมึงเอามึงเอาเงินแค่นี้มาซื้อคนพันหนึ่งมึงอย่าไปเอาเลยเฮ้อเขาไม่เอาหรอก
ปิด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 
เอาโอ้ตัดสินปัญหาด้วยเงินนะทุกวันนี้เมาแล้วแบบเป็นเสียนะทุกคนทำทรงสงสารเวลาไลฟ์สดแบบว่า
เฮ้ย มึงไหลอะไรวะ พี่มึงแม่งนี่ถ่ายเวลากูเมาน่ะ
ไม่ต้องเรียกพี่แล้วอย่างนี้นะจริงๆมันไม่มีมันไม่ต้องเรียกพี่หรอกถ้าเรียก้
ได ได้ไอ้เหี้ย
ตื่นมาไม่รู้เรื่องนะเนี่ยรุ่นเนี้ย
ดูเดี๋ยวดูเวลามันตื่นมามันจะเป็นอย่างนี้ไหมทุกคนเห็นไหมหลายๆที่ผ่านมามันไม่เคยเป็นอย่างนี้หรอกแต่เวลาเมามาเป็นนิสัยอย่างนี้ไม่นับถือกันแล้วทุกคนทุกวันนี้แบบพี่เริ่มไม่พี่แบบไม่ใช่พี่ชายแล้วทุกวันนี้เป็นไอ้เหี้ยของมันแล้วทุกวันนี้
แม่งมึงแหละเอาเหล้าให้กูกินน่ะ มึงต้องมาใส่ร้ายกูเลยแม่ง แล้วก็ให้กูเมาแล้วก็มาถ่ายกูแบบนี้ใครจะไปรับได้วะ ไอ้พวกเคียนี่ก็ดูกูอยู่นี่เลย แม่ง
ทุกคนดูดิมันพูดอย่างนี้คือไม่นับถือพี่แล้วนะเอาง่ายๆนี่คือสภาพจริงๆของมันพี่แต่ว่าพี่รับได้พี่เห็นตลอดแบบนี้อ่ะเวลาเมาพูดกูมึงเหี้ยสัตว์อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าทุกคนจะรับได้ไหมนะอาจจะด่าทุกคนไปบ้างนิสัยไม่ดีหรอกแต่อย่าไปกดเขาเลยอะไรเงี้ยทุกคนเขาเมาแหละ เออจะถือคนบ้าจะซ่าคนเมานิสัยอย่างนี้แหละอย่างน้อยพี่วันนี้พี่อุตส่าห์แบบกินเหล้าอย่างเยอะเพื่อคอแข็งทุกคนกลับไปหมดเหลือพี่เพื่อจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูสภาพไอ้ยินน้อยนะเออว่าเป็นยังไงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวสภาพไอ้ปอนจูเน่มามอนเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดให้ดูหมดนั่นแหละวันนี้ดูยินน้อยไปก็รู้เรื่องแล้วแหละอย่าเล่นมันจะแตกสภาพก็อย่างนี้นะทุกคนนะโอเคทำให้ทุกคนแล้วโอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กด
Okay.
subscribe ด้วยนะผม